สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ INTUCH บริษัทแสนล้านที่มีพนักงานไม่ถึงร้อยคน ถ้ามีคนมาถามเราว่าบริษัทที่มีมูลค่าแสนล้านบาทจะมีพนักงานกี่คน บางคนอาจบอกว่าหลายหมื่น ขณะที่บางคนอาจบอกว่าหลายพันคน แต่รู้ไหมว่ามีบริษัทหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพนักงานเพียง หกสิบเอ็ด คนเท่านั้น แต่กลับมีมูลค่าบริษัทสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท บริษัทนั้นคือบริษัท INTUCH โฮลดิ้ง จำกัดมหาชน หรือ INTUCH โฮลดิ้ง โดยใช้ชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า INTUCH บริษัทนี้ทำธุรกิจอะไรจะเล่าให้ฟังต้นกำเนิดของ INTUCH เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยมีชื่อเดิมคือบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์เซอร์วิสแอนด์อินเวสเมนต์จำกัด ช่วงแรกบริษัททำธุรกิจจำหน่ายให้เช่าและบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มขยายเข้าสู่ธุรกิจคมนาคมในเวลาต่อมา ปัจจุบัน INTUCH ประกอบธุรกิจหลักคือลงทุนในบริษัทอื่น โดยมีรายได้หลักมาจากเงินปันผลที่ได้จากบริษัทที่ INTUCH ไปลงทุน INTUCH ลงทุนโดยการเข้าไปถือหุ้นในสามสายธุรกิจหลัก ได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจโทรคมนาคมและโครงข่ายโทรคมนาคมผ่านการลงทุนถือหุ้นใน Advance หรือเรารู้จักกันดีในชื่อ เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายเพื่อการสื่อสาร บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และธุรกิจดิจิทัลเซอร์วิส โดย INTUCH ถือหุ้นอดาวองอยู่จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสองจุดเจ็ด ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่าประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท สอง ธุรกิจดาวเทียมและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร ผ่านการลงทุนถือหุ้นใน ที เอช ซี โอ เอ็ม หรือเรารู้จักกันดีในชื่อไทยคม ซึ่งเป็นผู้ให้บริการธุรกิจดาวเทียม ธุรกิจอินเทอร์เน็ตสื่อ และธุรกิจโทรศัพท์ในต่างประเทศ โดย INTUCH ถือหุ้นอยู่จำนวน สี่ร้อยห้าสิบจุดแปด ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สาม ธุรกิจอื่นๆ เช่น การเข้าไปร่วมถือหุ้นในบริษัทอื่นด้วยการให้เงินทุน Venture Capital ธุรกิจโฮมช้อปปิ้ง ธุรกิจให้บริการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และธุรกิจสื่อโฆษณา ซึ่งหลายคนอาจยังไม่รู้ว่า INTUCH ก็เป็นผู้ลงทุนรายแรกๆในบริษัทวงใน ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชันรีวิวร้านอาหารชื่อดังของไทยด้วย แน่นอนว่าในบรรดาบริษัทที่ INTUCH เข้าไปถือหุ้น Advance หรือ เอ ไอ เอส เป็นบริษัทที่สร้างรายได้กำไร และจ่ายเงินปันผลให้กับ INTUCH มากที่สุด ซึ่งเฉพาะเงินปันผลที่ INTUCH ได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีมูลค่าสูงกว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาท แล้วผลประกอบการของ INTUCH เป็นอย่างไร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท กำไร หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ สองหมื่นสี่ร้อยสี่ ล้านบาท กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสาม ล้านบาท โดยรายได้ของ INTUCH ที่ลดลงในปีล่าสุด มาจากการลดลงของรายได้ในส่วนของธุรกิจดาวเทียมและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร จากการให้ส่วนลดกับลูกค้าในการเซ็นสัญญาระยะยาว แต่ INTUCH ก็ยังสามารถรักษาระดับกำไรที่สูงกว่าหลักหมื่นล้านบาทไว้ได้ ปัจจุบัน INTUCH มีมูลค่ากิจการสูงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่น่าสนใจคือแม้จะเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลักแสนล้านบาท แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง INTUCH กลับมีพนักงานเพียง หกสิบเอ็ด คนเท่านั้น ซึ่งเหตุผลก็คือ ด้วยธุรกิจหลักของบริษัทคือการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่น จึงไม่มีความจำเป็นต้องใช้พนักงานจำนวนมากในการดำเนินงานเหมือนกับธุรกิจอื่นๆ แล้วผู้ถือหุ้นใหญ่ของ INTUCH คือใคร คำตอบคือสิงเทล Global Investment ซึ่งถือหุ้นใน INTUCH อยู่จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่าประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยสิงเทล Global Investment เป็นบริษัทในเครือของสิงเทลผู้นำด้านธุรกิจโทรคมนาคมรายใหญ่ของสิงคโปร์ ซึ่งปัจจุบันสิงเทล จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ โดยมีมูลค่าบริษัทสูงกว่า แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งใหญ่กว่ามูลค่ากิจการของ เอ ไอ เอส True และ ดี แท็ก รวมกันเสียอีก และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ลงทุนแมนด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ